ขอดังๆทุกคนมาเพราะว่าใจ กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่างมันนอนล้าและสับสน จะต้องทำยังไง บอกกับเธอยังไง ความอึดอัดใจ ที่ฉันทนมาตั้งนาน คนดีๆที่เคยห่วงเดินมันไปยิ่งไกลห่างเพียง คิด น้ำตาก็ไหล ช่วยพระพงษ์ร้องด้วยแล้วกันนะครับ ในหัวใจ ที่มันมืดมน ไม่เห็นใคร มีสักคน บนหนทางที่มันอ่อนล้าและสับสนทนมานานมันเหงาเกินไป คน ที่เดินเข้ามา แค่สักคน ที่พอเข้าใจ แค่สักคน ที่เป็นดังแสงเป็นความหมายเป็นคนเดียวให้ฉันพักพิงตรงนี้ ฉันรอ นานนานก่อนความหวัง จะหมดไป นาทีสุดท้ายเห็นแสงทองมา เธอใช่ไหม ที่เข้ามา และเป็นดังตะวันส่องใจ ดวงนี้ให้ฉันที บอกสิใช่เธอหรือเปล่า ใช่ป่ะครับ ก่อนความหวัง จะหมดไป ว้าว ใช่ไหม ที่เข้ามา และเป็นดังตะวันส่องใจ
บอกสิใช่เธอ
ใช่เธอ
หรือเปล่า
ตบมือให้น้องสาวของผมหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณดอกไม้ด้วยครับ ขออนุญาตเก็บดอกไม้นิดนึงนะครับ สวัสดีครับคุณรสา
สวัสดีค่ะ คุณพักพงศ์
เชิญข้างหน้านิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ลองทักทายแฟนๆนิดหนึ่งได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงคะ
ถือว่าปกติไม่ค่อยได้ร้องเพลงใช่ไหมครับคุณรสา
ใช่แล้วค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เป็นคอนเสิร์ต
เนาะ แล้วมาร้องเพลงนี้ด้วยเนาะ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครดูละครนะจะเห็นว่าจนถึงวันนี้เนี่ยคุณรสาก็ยังงอนผมอยู่เลยนะ งอเท่าไหร่ ก็ยังไม่ยอมสักที จริงๆไม่ส่งก็จะดีกว่า เมื่อไหร่จะ ใจอ่อน ยอมให้พักกระพงงอทันทีครับ
ใกล้ ประมาณ4 ทุ่มครึ่งอะค่ะ
ตอนละครจบ
ละครจบค่ะ
ใครติดละครเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับมีไหมครับ โอ้ยเต็มเลยอ่ะ น้องใหม่ของผมสวยไหมครับ สวยขอเสียงดังๆให้น้องใหม่หน่อยเร็ว ร้องเพลงเพราะด้วย โอเคขอบคุณน้องใหม่มากนะครับวันนี้สั่งมาให้ดอกไม้ด้วยขอบคุณครับเสียงตบมือดังๆให้น้องสาวผมหน่อยครับ น่ารักมาก เดี๋ยวผมเดิน กลัวหาย
เมื่อกี้
<laughs> ดูละครครับ เป็นภาพที่น่าสงสารมากเพราะว่าต้องมาดูกับ iPhone นะครับ <laughs> อยู่หลังเวทีวันนี้มีงานอวสานพอดี
ตอนนี้ตอนจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นไงลุ้นแค่ไหนตอนจบ
ลุ้นมากค่ะก็เลยต้องดู
ต้องดูซะหน่อย
แสดงว่าไม่พลาดเลยสักตอน
ก็พยายามค่ะแต่ก็มีพลาดบ้างพี่โดม
โดมมีพลาดเหมือนกันแต่พลาดประมาณตอนเดียวฮะจากเยอะๆใช่
ต้องมาขึ้นเวทีด้วยกันมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยบ้างครับพี่
<laughs> จริงๆเขาบอกว่าต้องให้ใหม่มาเซอร์ไพรส์โดมโดมไม่รู้นะจริงๆแล้วอ่ะแต่รู้แล้ว <laughs> ต้องแกล้งว่าเซอร์ไพรส์ใช่ครับ
วันนี้จะมา
วันนี้ต้องมาร้องเพลงประกอบละครที่กำลังจะจบสามวันนี้ด้วย
ของตะวันทอแสงค่ะ
เพลงอะไรยังไงเขาใหม่
เพลงแสงของหัวใจ
ใช่ครับ
ขอมาก
ใหม่เตรียมตัวยังไงบ้างครับวันนี้โชว์
ๆวันนี้ก็เตรียมตัวมาเซอร์ไพรส์พี่โดมค่ะก็มาร่วมกันร้องเพลงประกอบละครของเราค่ะ
ครับ
เรื่องร้องเพลงถนัดไหมสำหรับใหม่เอง
ก็ได้ค่ะ
ดูก็ได้ค่ะ
ปกติเพลงกินน้ำใหม่อ่ะ
ก็ใช่
วันนี้ต้องเปลี่ยน
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนมาเป็นเพลงที่กำลังคิดมากๆตอนนี้
ไม่เคยอวยเลย
หลายคลื่นเหมือนกันเพลงนี้แสงของหัวใจ
ครับผม
แล้วผู้ที่แบบเห็นพี่โดมร้องคนเดียววันนี้เราต้องมาร้องคู่ต้องมีการฝึกซ้อมอะไรยังไงกันบ้างครับ
ก็
หรือว่าสดเลยวันนี้
มีสด
สดเลยวันนี้สดเลย
ก็มีพี่โดมช่วย
ประคับประคองกันไปครับโอ้ยไม่ต้องแนะนำครับเราเคยร้องกันมาแล้วน่าใช่ซ้อมกันมา
จะมีซีนหวานเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆจากคนดูวันนี้เปล่า
ต้องมีแน่นอนเตรียมมุกไปแล้ว เตรียมมุกไปแล้ว
มุกอะไรพอเผยได้ไหมฮะ
อุ้ยไม่ได้ครับ
ไว้ก่อนนะ
เพราะหลายคนวันนี้ก็ไม่มาดูคอนเสิร์ตพี่โดมก็ไม่ได้ดูละครตอนจบเหมือนกัน
นั่นน่ะดิ
ก็เลยจะมาดูความหวานของ
เราสองคนก็พลอยไม่ได้ดูไปด้วยครับยังไงก็มาดูเรากันสดๆแล้วกันครับวันนี้ใช่ใช่
วันนี้พี่โดม
ไม่สบาย
ด้วย
ครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวแยกเดี่ยวดีกว่า
ได้ครับ
พี่โดมไม่สบาย
ได้ครับ
โอเคเรื่องใหม่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้เตรียมตัวที่พร้อมใช่ไหมกับ คนดูที่มารอดูเรา
พร้อมค่ะพร้อมเตรียมตัวพร้อมเลย
จะมีแบบ love scene ให้คนได้หวานตามบนเวทีไหมคะ
ดีนะ เข้มค่ะ
ถูกใจวันนี้เขาชอบ เข้าทางเข้าทาง
บอกให้เป็นแฟนลุ้นหน่อยละกันสำหรับโชว์สำหรับซีนนี้พี่โดมก่อนครับ
ก็ดูโดมกับน้องใหม่ร้องเพลงนะครับวันนี้น้องใหม่ร้องเพลงแสงของหัวใจเพลงที่ฮอตที่สุดในตอนนี้นี่น้องใหม่บอกนะครับเชียร์น้องใหม่ด้วยนะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะรอดูว่า เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันบนเวทีให้ใหม่ฝากด้วย
พี่โดมครับแต่หลายคนไม่อยากให้จบเพียงแค่เรื่องนี้อยากให้มีเรื่องต่อๆไปอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบจับคู่แบบว่าเคมีเราตรงกันอะไรอย่างนี้ มีโอกาสอยากทำด้วยกันเรื่องต่อไปไหมคะ
ก็ โอ้ยแน่นอนครับก็เล่นกับน้องใหม่ก็ดีอยู่แล้วครับชอบเลยครับมีโอกาสก็อยากเล่นอีกครับ
น้องใหม่คะว่าไงบ้าง
มีโอกาสก็อยากเล่นค่ะ ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะ
โอเคไหมครับได้ขอบคุณครับอันนี้เสร็จปุ๊บกันเลย มันปากด้วยวะ ไม่ตก แรกกันปากเลยครับ ถามถึงอาการป่วยหน่อยเป็นอะไรยังไงครับถึงไว้
ครับผม ก็เป็นหวัดธรรมดาครับแต่ว่าเจ็บคอนิดนึงก็วันนี้ต้องร้องเพลง <coughs> เนี่ยเสียงยังแบบหายๆอยู่เลย
ครับ
ทนมาประมาณ 2-3 วันแล้วครับรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นก็ฉีดเลยดีกว่า
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรเป็นพิเศษหรืออะไรยังไงไหมไข้หวัดใหญ่
ใช่ครับ เป็นหวัดเฉยๆครับไม่ได้มีอะไรร้ายแรงอะไรขนาดนั้นใช่ครับ
ไปกี่เข็มครับพี่โด
เข็มเดียวครับโอ้โหเข็มเดียว ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดูคึกขึ้นมานะฮะเพราะว่าอาจจะฤทธิ์ยาแล้วมันไม่รู้ฉีดยาอะไรก็ไม่คึกมากแต่ก็ฮะ
คือถ้าเกิดอย่างสมมติถ้าเกิดร้องเพลงคืนนี้แล้วยังไม่หายอีกต้องไปยังไงอีกครับพี่โดม
ก็ถ้ายาหมอไม่หายเลยต้องเป็นยาใจแล้วมั้งครับ
โอ้
โอ้โหไม่ใช่
ยจากยังไงอ่ะ โทรหรือยังโทรหรือยัง จากน้องกันโทรยังโทรยัง
ไม่หรอกครับต้องนอนครับพี่ต้องนอนต้องนอน
จริงๆหมอได้แนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ต้องนอน ก็คุณต้องนอนอ่ะคุณโดมไข้หวัดมันไม่มียาอะไรหรอกที่เขาฉีดก็เป็นเหมือนแบบยาแบบบางอาการเฉยๆครับยาแรงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ทำได้ไหมครับให้นอนพักผ่อนนะครับ
ก็พยายามครับพยายามช่วงนี้พยายามจะนอนแต่ก็
คือเป็นไข้หวัดธรรมดาใช่ไหมครับพี่โดมไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่หรืออะไรยังไง
นั่นแหละครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่2012เลยอะไรไม่ใช่ครับยังดีอยู่ครับ
คือหมอบอกว่าพักผ่อนน้อยเลยจริงๆอะไรอย่างนี้
ใช่นอนน้อยนอนน้อยครับ
แต่ว่าต้องฉีดบั้นท้ายเลยเหรอฮะเมื่อ
ฉีดก้นเลยครับ
ฉีดก้นเลย
ใช่เลยพี่ ครับ
ถ่ายอินสตาแกรมไปแล้ว
ลงอินสตาแกรมไปแล้ว แต่ไม่ได้แบบถึงขนาดก้นเลยนะ
แล้วจะมี
สาวๆแซวว่าแบบเฮ้ย
ลงแบบ social network ให้ทุกคนติดตามเหมือนเวอร์ชันที่แล้วไหมคะ
ลงตอนฉีดตอนปักเข็มตอนนี้เราปักเข็มเข้าไปแล้วนะครับเรากำลังกดยาเข้าไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วฉีด มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมหลายคนรอ
ทุกขั้นตอน คือคราวที่แล้วเนี่ยเคยลงไปฮะแล้วคนบอกโอ้โหพี่โดมดูแบบเรทแบบ20บวกมากเลยรู้สึกว่าก็เลยคราวนี้เอาแค่รูปพอเลยอ่ะนิดเดียว
อ๋อครับแต่แค่รูปคนก็คือฮาในอินสตาแกรมนะครับ
แต่นิดเดียวนะมันเป็นเหมือนเขาเรียกสะโพกมากกว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบก้นอะไรอย่างเงี้ย
มีเขินๆไหมครับตอนฉีดอะไรอย่างเงี้ย
เรา โอ้ไม่มีครับรุ่นนี้แล้วไม่มีฮะ <laughs> รุ่นนี้นะ พยาบาลครับพยาบาลพี่พยาบาลนะ
แย่เลย
มาปิดห้องยาไม่ยอมเบิกขอถ่ายรูปกันไป10 กว่าคนเรียบร้อยแล้วจนแบบพี่ครับแล้วฉีดเมื่อไหร่ที่อ๋อเดี๋ยวลืมเบิกยา
จริงๆหลายคนจะบอกว่าอย่าเป็นคนฉีดแทนอะไรอย่างนี้
โอ้โห ก็ได้ครับฉีดมือเบาๆนะมือเบาครับ
แต่ตอนนี้
ครับ
ป่วยบ่อย
นิดนึงครับ ครับ
พักผ่อนมากแค่ไหน
คือ <clears throat> ใช่หนึ่งนอนน้อยครับแล้วช่วงนี้แบบไปชอบขี่จักรยานพี่แล้วแบบอย่างวันที่ป่วยเนี่ยไปขี่จักรยานมาเยอะเลยครับหลายสิบโลเลยพอกลับมาเนี่ยนอนน้อยอีก
ครับ
ก็ตื่นมาก็รู้สึกเลยเฮ้ยเอาละเป็นละ
งั้นหลังคอนเสิร์ตนี้ต้องเคลียร์คิวพักผ่อนหรืออะไรยังไงไหมครับ
ก็ได้มีวันหยุดครับมีวันปิยะมีอะไรเงี้ย2 วันนี้จะนอนใช่
อ่ะถามถึงกันจังมา
แต่ผมว่าพี่โดมไม่ค่อยจะยอมหยุดจะทำงานนะคะ เห็นแบบ
ผมบ้างานเกินพี่แม่ก็บอกว่าเฮ้ยต้องหยุดบ้างอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามแบบ นะ active อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีร่างกายเราก็ไม่ไหวใช่
งั้นก็มาจากกันจังล่ะเป็นยังไงบ้างโทรมาหายังครับตอนหลังจาก
ก็มีครับเขาก็รู้ว่าป่วยเขาก็มี โทรมาดูแลอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับตามเรื่องนะ
เรียกว่าเป็นยาใจที่ดี
ก็โอเคอยู่ครับใช่ <laughs> ครับ ครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ